ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดู อีกหนึ่งแปลงนะสวนอีกหนึ่งแปลงของผมนะครับ ตรงนี้ก็ จะทำเป็นสวนผลไม้นะครับ แล้วก็ทำนาช่วงนี้ทำนาแล้วก็มีปลูกมันนะครับ ผลไม้ตอนนี้ก็หมดหน้าผลไม้แล้วนะเดี๋ยวเราไปดูว่าเราทำอะไรบ้างกับที่แปลงนี้ครับตามไปดูกันเลยครับ ครับที่แปลงนี้ก็ติดฝายครับเนี่ยตอนนี้กำลังสูบน้ำอยู่ สูบน้ำเข้าตรงนี้เป็นน้ำโครงการมาจากอ่างคลองน้ำไหลนะ มาสุดตรงสวนเราเลยนะเห็นไหมกำลังสูบน้ำเข้า น้ำเข้า สูบน้ำเข้านาครับ นี่เราอยู่กับพี่ลงอ่ะพี่ลงสวัสดี FC หน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชายผมเนี่ยที่ดูแลเนี่ยดูแลอย่างดีเลย นี่จะบอกว่าพี่เขาดูแลยิ่งกว่า เจ้าของอีกเจ้าของนานๆมาทีเนาะพี่เนาะหลายเดือนแล้วผมไม่ได้มาเนี่ย
อันนี้มาแทบทุกวัน
พี่ลงมาดูให้ทุกวันเลย นะ ข้าวจัสมิน นี่นะสายพันธุ์ข้าวของเราคือข้าวจัสมินอายุ 110 วัน
ที่ 5451
จัสมินอะไรนะพี่
5451
จัสมิน5451อายุ110 วันได้เกี่ยวใช่ไหม
110 วัน
อ๋อ110 วัน
มันไม่ออกตรงนี้ผม
ได้ไหมพี่ เดี๋ยวเราตามพี่ไป อันนี้ก็จะเป็นผลไม้มังคุด มีกล้วยนะ มังคุดยังไม่ออกดอกครับ นี่มังคุดเรา แปลงมังคุด แปลงข้าว แปลงนี้ก็น่าจะไร่อะมั้งเนี่ย2 ไร่ได้ไหม เฉพาะนาข้าวแปลงเนี้ย
ไร่กว่า
ไร่กว่าๆเนาะ เมื่อก่อนมันจะเป็นลำไยเมื่อก่อนเป็นลำไยแล้วก็กระท้อน มีทุเรียนเนี่ย
ลำไย
ปนๆกัน เนี่ยผมตัดทิ้งหมดเลยแปลงเนี้ยเอาไว้ทำนาเมื่อก่อนปลูกมันบ้าง มีทางนี้ยังมีมังคุดอยู่ พี่ลงเขาดูแลดีมากเลย อันไหนไม่ดีปรับเปลี่ยนตัด รถไถเราก็มี เครื่องมือการเกษตรเรามีครบ มังคุดอ่ะ มีกล้วยมีแก่บ้างไหมพี่ นี่พี่หลงต้นไหนที่มันอ่ะ ไม่นั่นน่ะพอตัดได้ตัดทิ้งไปเลย เนี่ยต้นพวกเนี้ยพี่
เนี่ยไอ้เจ้าของเนี่ยไอ้เจ้า
มันไอ้นั่นผลไม้เนี่ย มันเบียดต้นมังคุดเนี่ย เนาะถ้าพี่ว่างพี่ตัดเลย โซนนี้เป็นมะไฟครับมะไฟแล้วก็ตรงโน้นก็เป็นนาอันนั้นก็ของเรานะครับ นี่ของเรา นี่ครับที่ทำนาเนี่ย จัสมินใช่ไหมพี่
เข้า ตรงนี้จะสวย
คันแล้ว เมื่อก่อนไม่มีคันเนาะ
ไม่มีการนี้เรากักไว้เพราะว่า
ที่ทำเพิ่มใช่ไหม
ต้องทำเพิ่มไว้เพราะว่ามันกักเอาน้ำไม่อยู่
นี่ น้ำนี่จะปล่อยให้มันมาถึงเข้านี่ด้วยใช่ไหมที่พี่สูบอ่ะ
ก็ปล่อยเข้านี่แค่ชน
อ๋อ
แค่เลี้ยงเนี่ยแค่ชน
ครับครับ จัสมิน5451อายุ110วันครับข้าวเป็นข้าวเจ้าข้าวอ่อนนะพี่เนาะ ข้าวอ่อน นี่ แปลงข้าวเรา ยาวเลยไปนู่นนะครับ ทำนาด้วยทำนาด้วย จัสมิน เป็นข้าวอายุสั้น110วัน ข้าวอายุสั้น110วัน มันคล้ายๆข้าวหอมมะลิไหมพี่
มันเหมือนกับหอมมะลินั่นมันเป็นข้าวนาปี
อ๋อหอมมะลิมันเป็นนาปี
มันเป็นนาปี
โอ้นี่น้ำมายังไม่ถึงแห้งแล้วพี่
ยังครับยังไม่ถึงครับ
พี่เพิ่งสูบเมื่อเช้านี่เหรอ
ส่วนเมื่อเช้านี้
อ๋อ
ให้มันขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับครับ มาดูข้าวเรา
มาเมื่อวานเห็นว่าโอ้โหอย่างนี้ ไม่ละต้องโดดเข้ามาเอาน้ำเข้านาก่อน ทุกทีก็จะไปที่ทางไร่นู่นก่อน
ครับ
แต่
บรรยากาศ
น้ำยังไม่
พามาดูบรรยากาศเขียวๆดูนกงามๆอุ้ยนกเยอะ นกอะไรเนี่ยนกกระแซวกระเซลอะไร
นกเอี้ยงนกเอี้ยงนกนางแอ่น
นกเอี้ยงมั่ง นกแอ่นนกนางแอ่นมั่ง นี่กระท้อนต้นใหญ่เรามีกระท้อนมีกล้วย
เอี้ยง
มังคุด มะไฟ อันนี้คือ ผลไม้หลักของสวนเรา
กล้วยก็เป็นกล้วยใหม่ตรงเนี้ย
กล้วยใหม่อ๋อนี่ถึงว่าต้นมันงามเนาะ
ผมเอาหน่อมันไปจิ้มไว้แล้วดันออกไป
ต้นงามต้นอวบมันต้นใหม่พี่เนาะ
ครับต้นใหม่เพิ่งเง่ามันนะเง่าเก่าเราก็ เอาดันออกดันออกแล้วก็ทีเนี้ย
ครับ
แยกเอาไปปลูกไว้
วันนี้ก็พาทุกท่านนะครับมา ดูสวนของเรา <laughs> พี่ลง
อย่างนี้
กดไลค์หน่อยนี่ขอบคุณพี่ลงมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ดูแลสวนให้ผมอย่างดีเลยยิ่งกว่าเจ้าของอีกนะพี่เนาะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบาย FC หน่อยพี่ลง นี่